สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะเป็นยังไงบ้างลูกแบบฝึกหัดของคุณครูเมื่อวานนี้ทำถูกกันหมดทุกคนเลยค่ะเยี่ยมเลยนะคะ วันนี้เราจะมาต่อเนื้อหา ที่คุณครูบอกไว้ว่าการใช้พจนานุกรมยังไม่จบจะมาต่อวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหาของเรานะคะคุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกม เพื่อเป็นการทบทวนการเรียนเมื่อวานนี้นะคะ ไปดูเกมแรกกันเลยค่ะเกมแรกการเรียงคำตามพจนานุกรมคุณครูมีทั้งภาพและคำให้นะคะภาพแรกก็เป็นภาพองุ่น ขนุน แตงโมกระท้อนแล้วก็พุทรานะคะ จากภาพที่คุณครูให้มา5ภาพเนี่ย ถ้าเรียงคำตามพจนานุกรมกอไก่ถึงฮอนกฮูก ภาพใดหรือคำใดมาก่อนคะ เราก็ต้องดูแล้ว นะคะพยัญชนะกอไก่จะต้องมาเป็นอันดับแรกก็คือคำว่ากระท้อนใช่ไหมลูกต่อไป กอไก่แล้วขอไข่มีไหมคะ ขอไข่ก็คือ ขนุน คอควายคอคนคอระฆังไม่มีก็เรียงไปเรื่อยๆค่ะก็จะเหลือออ่างตอเต่า พอพาน พยัญชนะตัวใดมาก่อน ต่อเต่าแตงโม เหลือออ่างกับพอพานอะไรมาก่อนลูก พุทรา นะคะคำสุดท้ายก็คือ องุ่น นะคะ ใครทำได้คะทำตามคุณครูถูกหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากต่อไปมาดูเกมที่2กันเลยค่ะ เกมที่2เมื่อวานนี้คุณครูก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าถ้ามีพยัญชนะเหมือนกันแต่ผสมสระไม่เหมือนกัน เราจะต้องมาเรียงคำตามสระ ของพจนานุกรมอาอันอัวอาอัมอีอีอืออู เอเอเอาอนะคะ ในใบความรู้มีค่ะ เรามาดู คำที่คุณครูกำหนดให้เลยค่ะมีคำว่า คราวคร่ำครางครวน มีพยัญชนะต้นคือคอรอ <coughs> นะคะ แต่ถ้าเราเมื่อวานสอนแล้วว่า ถ้าคำที่เราจะค้นหาเนี่ยเป็นคำควบกล้ำหรืออักษรนำ ให้ดูพยัญชนะตัวแรกเท่านั้นในที่นี้ก็คือคอควายนะคะ เราจะหาคำพวกนี้เรา ต้องเปิดไปที่คอควายค่ะ คำเหล่านี้ประสมสระไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตที่มีสระอะไรบ้างสระเอาสระอัมสระอานะคะแล้วก็มีพยัญชนะ คำไหนมาก่อนลูก เรียงตาม สระ ของพจนานุกรม คำที่มี สระ อะไม่มีไม้หันอากาศไม่มีสระอัวไม่มี มีคำสระอาสระอำเพราะฉะนั้นคำที่มีสระอาผสมต้องมาก่อนคือคำว่าคราง ต่อมาก็สระอำคือคำว่าคร่ำ ตามด้วยสระเอาคือคำว่าเครา คำสุดท้ายคือคำว่า ครวน ไปเกมที่3กันเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะเกมที่3อันนี้มีทั้งพยัญชนะมีทั้งสระ พยัญชนะเหมือนกันไม่เหมือนกันสังเกตดูสิคะมีคำว่าพยานพระพรายแล้วก็พรีอันนี้เป็นคำควบแท้เหมือนกันค่ะแต่ อะไรลูก พยัญชนะตัวหน้าเหมือนกันหมดเลย พยัญชนะตัวที่สอง เหมือนกันอยู่ สองคำไม่เหมือนกันอีกสองคำไม่เหมือน สังเกต ถ้าตัวที่หนึ่งเหมือนกันคือพอพานต้องดูตัวที่สองค่ะตัวที่สองก็จะมียอยักษ์รอเรือกับลอลิง พยัญชนะตัวไหนมาก่อนคะยอยักษ์รอเรือลอลิงยอยักษ์มาก่อนเราก็รู้แล้วว่า คำแรกก็ต้องเป็นคำว่าพยานใช่ไหมคะต่อไป เหลือรอเรือสองคำกับรอริง รอเรือต้องมาก่อนรอริงแต่ มีสระประสมอยู่นักเรียนต้องไล่ทีละระดับเลยพยัญชนะตัวหน้าตัวที่สองสระนะคะอันนี้ยากหน่อยแต่ไม่ยากเกินความสามารถนะคะสระอะไรมาก่อนสระอะคือคำว่าพระต่อด้วยสระอาคำว่าพรายสุดท้าย พรีค่ะนะคะพยานพระพรายพรีค่ะ ต่อมาเรามาเข้าเรื่องสำหรับวันนี้เลยนะคะ อันดับแรกคุณครูก็จะ พูดถึงประโยชน์ของพจนานุกรมซึ่งเมื่อวานนี้ก็ บอกไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จะ ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งค่ะประโยชน์ของพจนานุกรมอันดับแรกก็คือ ใช้ตรวจสอบการเขียนสะกดคำให้ถูกต้องตามมาตรฐานของภาษานะคะ ใช้ตรวจสอบการเขียน คำ ให้ถูกต้องนะคะต่อมาใช้ในการตรวจสอบการอ่านคำให้ถูกต้อง การเขียนการอ่าน ต่อไปประโยชน์ข้อต่อไปก็คือการหาความหมายของคำศัพท์ค่ะ นะคะในพจนามีพร้อม มาข้อที่4ทำให้ทราบถึงที่มาของคำ ที่มาของคำก็คือ คำที่เราหาเนี่ยเป็นคำที่มาจากภาษาอะไร นะคะ ต่อไป ประโยชน์ข้อต่อไปก็คือทำให้ทราบชนิดของคำว่าคำที่เราหานะเป็นคำนามสรรพนามกิยาวิเศษอุทานสันธาน นะคะ สุดท้าย นะคะ ทำให้เราทราบลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งว่าคำที่เราหาเนี่ยเป็นคำที่ใช้เกี่ยวกับอะไรนั่นเอง นะคะ อันนี้นักเรียนต้องรู้จัก นะคะต่อมาอันดับแรกเลย อักษรย่อ นะคะเดี๋ยวจะอธิบายตอนหลังว่าอยู่ตรงไหนอักษรย่อบอกชนิดของคำ นะคะมาดู ดูที่รูปด้วยนะลูกนะคะคุณครูมีให้ดูอักษรย่อที่บอกชนิดของคำมีอักษรย่อ บอกชนิดของคำ ฟังให้ดีนะคะชนิดของคำกอไก่ คำกริยา นอหนู แทนคำนาม นอหนูสระอิ คำนิบาต บอใบไม้คำบุพบท วอแหวน คำวิเศษ สอเสือคำสรรพนาม สันสออะนอสันคำสันธานออ่าง คือคำอุทานอันนี้อักษรย่อบอก ชนิดของคำ ต่อไปเรารู้ชนิดของคำแล้ว บอกที่มาของคำว่าเป็นภาษาอะไรก็เป็นอักษรย่ออีกแต่อยู่คนละตำแหน่งกันอยู่คนละที่นะคะเดี๋ยวจะบอกให้ค่ะว่าดูตรงไหนนะคะ ถ้าเห็นขอไข่ภาษาเขมรค่ะ จอจานเป็นภาษาจีนชอช้างเป็นภาษาชวานะคะยอหญิงเป็นภาษายวนยอหญิงสระอิเป็นภาษาญี่ปุ่น ตอเต่าเป็นภาษาตะเลง บอใบไม้เป็นภาษาเบงกอ ปอปาปาลิ หมายถึงภาษาบาลี อย่าจำผิด ภาษาบาลีไม่ใช่บอใบไม้เป็นอักษรย่อปอปาเป็นอักษรย่อคุณครูออกข้อสอบทุกปีเลยค่ะนะคะ ถ้าเป็นบอใบไม้เป็นภาษาเบงกอ ถ้า อักษรย่อภาษาบาลีหมายถึงภาษาบาลีคือปอปานะคะฝอฝาฝรั่งเศสมอม้ามาลายูลอลิง ละติน นะคะสอเสือ สันสกฤตค่ะ นะคะ ภาษาบาลีภาษาสันสกฤตเราใช้เยอะมากในภาษาไทยแล้วก็ภาษาเขมร นี่คืออักษรย่อ ที่เราจะ พบเจอในพจนานุกรม ส่วน ตัวสุดท้ายนะคะการดู การเขียนคำการอ่านคำความหมายของคำชนิดของคำที่มาของคำและลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งนะคะ เราจะดูอย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายพร้อม มีภาพประกอบด้วยนักเรียนดูภาพนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแล้วนักเรียน จะได้เข้าใจแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้ถูกต้องเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่า เมื่อเราเปิดพจนานุกรมมาแล้วตรงไหนบอก คำอ่านตรงไหนบอกความหมายตรงไหนบอกชนิดของคำที่มาของคำ ลักษณะของคำ ไปดูกันเลยลูก นักเรียนดูที่รูปภาพเลยนะลูกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้แจ่มแจ้งเลย นะคะ มาดูตัวอย่างคำในพจนานุกรมนะคะ เช็ค ในวงเล็บ กฎ นะคะเช็คคืออะไรคะเช็คคือคำที่เราค้นหา กฎ ลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง กฎคำนี้หมายถึงคำที่ใช้ในกฎหมาย นอจุดเนี่ยชนิดของคำ นอจุดตัวนี้หมายถึงคำนาม หนังสือตราสารซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งธนาคารให้ใช้เงินจำนวนหนึ่ง เมื่อทวงถามให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง หรือให้ใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับเงินนะคะ เช็คความหมายก็คือหนังสือตราสารนะคะ ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย ข้อความตรงนี้คือความหมายของคำว่าเช็คนั่นเอง นะคะ คราวนี้ในวงเล็บสุดท้ายอจุด นะคะเช็คอจุดคำนี้คือที่มาของคำ หมายถึงอักษรย่อบอกที่มาของคำเป็นคำภาษาอังกฤษ ไปดูอีกคำหนึ่งลูก เบ็ดเสร็จ นะคะ เบ็ดเสร็จคำที่เราค้นหาคือคำว่าเบ็ดเสร็จในวงเล็บปีกกาตรงนี้เขาเรียกว่าวงเล็บปีกกาเป็นคำอ่าน นะคะคำอ่านในพจนานุกรมเนี่ย เขาจะไม่มีเครื่องหมายยติภังค์แต่เวลาเราเขียนในสมุดคำอ่านต้องมีเครื่องหมายยติภังค์ใช่ไหมคะเบ็ดเสร็จต้องเขียนแบบนี้นะคะ วจุด นะคะอักษรย่อตัวหลังคำอ่านเนี่ย หมายถึงชนิดของคำวหมายถึงคำวิเศษค่ะ รวมด้วยกันรวมหมด นะคะ รวมด้วยกันรวมหมดด้วยกันอันนี้คือความหมายของคำว่าเบ็ดเสร็จ ต่อไปเช่น รวมเบ็ดเสร็จราคาเบ็ดเสร็จ ครบถ้วนทุกรูปแบบเช่นสงครามเบ็ดเสร็จ อันนี้เป็นตัวอย่างคำเขายกตัวอย่างมาให้ดูนะคะหรือประโยคนะคะนักเรียนครับพอเข้าใจไหมลูก นะคะไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายทีละข้อเลยไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะนะคะนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ เป็นแผ่นสุดท้ายของภาษาไทย แต่เราจะมีแบบทดสอบ คราวหลังนะลูกคุณครูจะมีแบบทดสอบ Google Form ไปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะจาก ข้อ 1 ก่อนนะคะ จงบอกส่วนประกอบของคำในพจนานุกรมที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ พระสุธานอจุดผู้ทรงไว้ซึ่งทรัพย์คือแผ่นดิน ในวงเล็บปจุดสจุดวสุธา กอไก่ ก็คือข้อแรกคำที่ค้นหาคือคำว่าอะไรลูกก็คือคำว่าพระสุธาชนิดของคำพระสุธานอจุด ก็คือคำนาม ที่มาของคำในวงเล็บ สุดท้ายเลยค่ะ ปบาลีสสันสกฤตเพราะฉะนั้นคำว่าพระสุธาเนี่ย มีคำ ที่มาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนักเรียนก็เขียนเลยค่ะบาลีสันสกฤตเขียนให้ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่2จรจรัน ในวงเล็บปีกา จระจรัน แล้วก็เครื่องหมายจุลภาคนะคะ จรจรันนี่คือคำอ่านค่ะอ่านได้สองแบบจระจรันกับ จรจรันในวงเล็บกรอน กอจุดเที่ยวไปเดินไปเช่น แม่รักลูกรักจรจรันพายพังก็กะสัน นะคะ อันนี้คำว่าเช่นหลังคำว่าเช่นเนี่ยคือเป็นตัวอย่างคำจำได้ไหมเมื่อสักครู่คุณครูอธิบาย คราวนี้เรามาตอบคำถาม กอไก่คำที่ค้นหา ก็คือคำว่า จรจรัน คำอ่านนักเรียนคราวนี้นักเรียนเขียนคำอ่านต้องมีเครื่องหมายยติภังค์ด้วยค่ะ จระจรันแล้วก็ เครื่องหมายจุลภาคเว้นไปแล้วก็จรจรันอย่าลืมเครื่องหมายยติภังค์นะลูก ชนิดของคำ จรจรันเป็นคำชนิดใดคะ ดูสิคะ กอจุด กอไก่หมายถึงคำกริยาค่ะลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง ก็คือ คำในวงเล็บ หลังคำอ่านเขามีวงเล็บว่ากรอน นะคะ อันนี้คือคำที่ใช้ในบทร้อยกรองค่ะ นะคะคำที่ใช้ในบทร้อยกรอง ต่อไปข้อที่3พิสมัย คำอ่านพิสมัยนอจุดความรักความปลื้มใจความชื่นชมกอจุด รักใคร่หลงไหลเช่นฉันไม่เห็นจะพิสมัยเธอเลย เอาแล้วนักเรียนงงเปล่าคะ วอจุดควรชม ในวงเล็บสอจุดแล้วก็ปอจุดอันนี้เขามีคำภาษาบาลีกับ ภาษา สันสกฤตคุณครูไม่อ่านนะลูก นะคะเดี๋ยวอ่านผิดภาษาบาลีภาษาสันสกฤต นักเรียนงงไหมมีนอจุดมีกอจุดมีวอจุด แสดงว่าเป็นทั้งคำนาม คำกริยา และคำวิเศษ เป็นได้ทั้งสามคำเลยทำไมเป็นได้สามคำล่ะ นักเรียนก็ต้องดูบริบทในประโยคว่าประโยคนี้เป็นคำกริยาในประโยคนี้เป็นคำ วิเศษในประโยคนี้เป็นคำนามต้องดูที่ประโยค ไปตอบคำถามค่ะ ก็คำที่ค้นหาคือคำว่าพิสมัย ขอ คำอ่านนักเรียนก็ต้องเขียนคำอ่านพิสมัย ชนิดของคำ เป็นได้สามอย่างเลยเป็นคำนามเป็นคำกริยาและเป็นคำวิเศษ นะคะ ข้อ4ข้อ5ทำได้ไหมคะ นะคะ นักเรียนลองทำนะลูก ข้อ4ข้อ5นะคะลองทำเดี๋ยวคุณครูจะอธิบาย ลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง นะอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำข้อ4กับข้อ5ได้ ข้อ4เนี่ย ก็ไม่ยากเลยค่ะข้อ5ก็ไม่ยาก นะคะ คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง ที่จริงในระดับป.5 เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะคะแต่ อยากให้นักเรียนได้ เรียนรู้เอาไว้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชั้นที่โตกว่านี้อาจจะไประดับมัธยมหรือป.6 อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ระดับมัธยมเนี่ยนักเรียนต้องใช้มากนะคะ ลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งนักเรียนดูภาพประกอบลูกนะคะ จะอยู่ในวงเล็บนะคะเช่นคำว่ากฎหมายถึง คำที่ใช้ในกฎหมาย กรอนคำที่ใช้ในบทร้อยกรองค่ะ ดาราคำที่ใช้ในดาราศาสตร์แบบ คำที่ใช้ในหนังสือแบบเรียน ไม่ใช่คำพูดทั่วไปนะคะโบ หมายถึงคำโบราณ ปากคำที่เป็นภาษาปากค่ะ ถิ่น คำที่ใช้ เป็นภาษาเฉพาะถิ่น ราชา หมายถึงคำราชาศัพท์ และยังมีอีกมากมายเลยลูกนะคะเช่นฟิสิกส์ คำที่ใช้ใน วิชาฟิสิกส์นะคะมีเยอะแยะมากมายนักเรียนไป search หาใน Google ถ้าอยากจะรู้นะคะอันนี้ รู้ไว้เพื่อประดับความรู้นะคะ สำหรับวิชาภาษาไทย เรื่องการใช้พจนานุกรมวันนี้จบแล้วนะลูกนะคะเรียนมา2วัน คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะไม่ยากเลยลูกคุณครูอธิบายไป3ข้อและข้อ4ข้อ5ให้นักเรียนลองทำดูเขียนตัวบรรจงนะลูกอย่าเขียนหวัดมากนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะ หาความรู้เพิ่มเติมในหนังสือภาษาพาทีเรื่องการใช้พจนานุกรมก็เปิดไปหน้า123นะคะวันนี้ภาษาไทยของครู ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ นะคะ วันศุกร์ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ